ล่าสุดมีอีกไหมฮะที่แบบว่าส่งมาอะไรแบบว่าเคสแปลกๆแล้วเตรียมจะออกปฏิบัติการอีกเพราะตอนนี้เรากำลังเฝ้าดูพ.ร.ก.ไซเบอร์อยู่อย่างเป็นต้น
คือต้องบอกเลยว่าต้องก่อนอื่นเลยขอบคุณลูกเพจมากนะครับ FC ของตำรวจสอบสวนกลาง CAB ที่แบบส่ง inbox มาตลอดเลย ทุกวันนี้ก็มีส่งครับ ส่งมาวันหนึ่ง2เคส3เคส เพราะว่าต้องบอกว่ามิจฉาชีพก็ยังคงใช้วิธีนี้อยู่ เราก็เลยเตือนภัยอยู่แบบบ่อยครั้งนะครับ ก็มีการส่งรูปมาให้นะครับ ทางตำรวจสอบสวนกลาง CB โดยทีมประชาสัมพันธ์เองเนี่ยก็มีการส่งข้อมูล ส่งต่อไปให้ชุดจับกุมไม่ว่าจะเป็นของปอทของกองปราบนะครับ ก็ยังคงมีการส่งข้อมูลตลอด แล้วก็ต้องบอกว่าพวกมิจฉาชีพที่คิดว่าใช้ AI บังหน้าตัวเองแล้วแบบมิดชิด คิดว่าตำรวจไม่เจอแล้วมาท้าทาย บอกว่าจับไม่ได้หรอก ต้องบอกว่าตำรวจสอบสวนกลาง CB นะครับนำคุณอยู่ก้าวหนึ่ง
อื
ผมมั่นใจว่ายังไงมิจฉาชีพเนี่ยยังคงดูรายการนี้อยู่เผลอๆดูรายการนี้อยู่
ม ค่ะ
หรือมอนิเตอร์ในเพจตำรวจสอบสวนกลาง CB อยู่ก็ต้องเตือนมิจฉาชีพเลยนะครับว่ายังไงคุณไม่มีทางนำเราแน่นอน เรามีข้อมูลของคุณไว้อยู่เสมอ
ครับ
โอ้โฮ
ตราบใดที่คุณอยู่ประเทศนั้นสุขสบายก็ทำต่อไป แต่ตราบใดที่คุณเข้ามาคุณไม่มีความสุขหรอกครับ
ค่ะ